สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสวิตช์ไฟสูงต่ำนะครับของรถมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ถอด ฝาครอบโคมไฟออกนะครับเราก็สามารถแกะตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แกะตรงนี้ออกแกะตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแค่ตัวล็อกเฉยๆนะครับ สามารถแกะออกได้เลย เห็นไหมครับ แกะง่ายนะครับ เห็นไหมครับเราไม่ต้องแกะฝาครอบก็ได้นะครับแล้วก็งัดออกได้เลยตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับสองด้าน ด้านนี้กับด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้มันจะเป็นแค่ตัวล็อก อีกอีกชุดหนึ่ง นะครับมันมีตัวล็อกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ตัวล็อกอีกฝั่งนี้นะครับเราสามารถงัด งัดนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะครับผมนะครับเสร็จแล้วเราก็ซื้อของใหม่มาแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้คือปัญหาของมันก็คือว่า ไฟสูงติดนะครับแต่ไฟต่ำมันไม่ค่อยติดนะครับไฟต่ำนี้ต้องกดย้ำๆนะครับมันถึงจะติดนะครับเราก็จะเปลี่ยนหลอดใหม่ เปลี่ยนสวิตช์ไฟใหม่เลยนะครับผม แต่ว่าหลอดไฟนะครับหลอดไฟหน้าโอเคไม่มีปัญหานะครับ มันจะเป็นที่สวิตช์นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนสวิตช์ใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับอันนี้ของอะไรนี่ เอ่อเป็น ของตามท้องตลาดนะครับจะไม่ใช่ของแท้ติดรถนะครับอันนี้คือของแท้ติดรถนะครับของแท้ติดรถมันก็เสียได้นะครับเพื่อนอันนี้คือของตามท้องตลาดนะครับ นี่เลยนะครับตามท้องตลาด มันจะมีอยู่สาม step นะครับสาม step ให้เรา ตัวล่าง จุด ตัวจุดนี้ก็คือว่าปิดนะครับไฟปิดไฟนะครับตรงกลางตรงกลางคือไฟต่ำนะครับ ข้างบนก็คือไฟสูงนะครับมันจะเปิดได้สาม step นะครับ นะครับมันก็จะมี ขั้วนะครับขั้วเดียวกันเลยนะครับ ขั้วนี้ต้องอันเดียวกันนะครับเวลาเราจะซื้อนะครับเราต้องเอาตัวอย่างไปเทียบนะครับถ้าเราบอกเฉพาะรุ่นไปนะครับบางทีเขาก็หยิบมาไม่ถูกนะครับ นะครับเอาละเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเลื่อนสักนิดนึงนะครับให้มัน ใช้น้ำมันเครื่องหยอดสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าสวิตช์ไฟอ่ะมันก็ต้องหล่อลื่นบ้างนะครับแล้วเราก็จะใช้ลมเป่า หล่อลื่นบ้างนะครับถ้าถ้าไม่หล่อลื่นเนี่ยบางทีมันก็ฝืดนะครับเพื่อน ทุกอย่างมันก็ต้องมีการหล่อลื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดเคลื่อนไหวนะครับจุดเคลื่อนไหวมันก็ต้องมีการหล่อลื่นนะครับ เป็นหลักการธรรมดานะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาใส่เข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าก่อนก่อนใส่เนี่ยเราต้องแต่งตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ ถ้าของใหม่นะ ของใหม่เนี่ยตัวนี้มันจะแหลมมากนะครับ ให้เราแต่งตรงนี้ให้มันออกนิดนึง ไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันจะไอ้ส่วนที่แหลมมันเอาโผล่มาเนี่ยมันจะเบียด เบียดสวิตช์ให้มันฝืดนะครับ มันจะทำให้สวิตช์ฝืด แล้วก็แต่งหลบตัวนี้ ตัวนี้แต่งตัวนี้ให้มันหลบออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ ตัวนี้ก็คือว่าตัวล็อกเนี่ย มันยื่นออกมาเยอะเกินนะครับ มันเยอะเกินเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย อ่ามันจะเบียดนะครับ มันทำให้สวิตช์เราฝืดนะครับ ผมจะปาดออกนิดนึงนะครับ ปาดออกนิดนึง ไม่ให้มันเยอะเกินนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ไปเลยอ่ะมันจะสวิตช์มันจะฝืดนะครับเพื่อนๆ เอาแค่นี้พอนะครับ เอาให้มันเหลือเหลือไว้นิดเดียวพอ ถ้ามันฝืดแล้วเวลากดสวิตช์อ่ะมันจะ มันจะไม่ค่อยลงนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็อันนี้เสร็จแล้วเราแต่งเสร็จแล้วเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ ก่อนใส่เราจะมาลองก่อนนะครับ เรามาลองเทสกันก่อน อันนี้ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ อันนี้ปิดไฟ ไฟนะครับ โอเค อันนี้ผมเทสแล้วก็โอเคปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปเลย เราต้อง test ก่อนนะครับ ถ้าไม่ test เนี่ย เดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วมันจะ มันต้องถอดออกมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ตอนใส่เราต้องอ่างัดกระเดื่องมันเข้าไปนิดด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีกระเดื่องมันจะ เบียดอยู่นะครับ ให้เรางัดไปก่อน นะครับเราใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ใส่ฝั่งด้านในก่อนนะครับ ถ้าเสียบไปเลยมันจะไม่เข้านะครับ เราต้องขยับให้มันลงร่องก่อนนะครับ ตอนนี้มันยาวเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดออกนิดนึง มันจะไม่ค่อยลงนะครับ เราต้องตัดออกนิดนึง อันนี้คือใส่เข้าไปแล้วนะครับแต่ว่ามันจะฝืดๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะครับ แก้ไขที่มันฝืดก็คือว่ามันมันจะเบียด นี่ครับตัวนี้มันจะเบียดนะครับ เวลาที่สวิตช์กดเข้าไปแล้วมันจะเบียด นี่ครับ เนี่ยช่วงนี้มันจะเบียดมันจะเบียด มันทำให้เอ่อ เวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วมันจะฝืดนะครับ ตัวเนี้ยเวลาที่มันเข้าไปอ่ะมันมันจะ หุบเข้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้สวิตช์เนี่ยของเรามันเบียดนะครับ แล้วก็จะใช้ คัตเตอร์นะครับปาดออกนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันเบียดเข้าไปโดนกับตัวกดสวิตช์ นะครับ ถ้ามันเบียดปุ๊บระยะห่างของสวิตช์เนี่ยมันจะแน่น้อยมากนะครับมันจะเบียดกับสวิตช์ มันจะทำให้สวิตช์เราฝืดนะครับ โอเคแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็มาใส่อีกทีนึง เห็นไหมครับเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ ปรับแต่งนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะนะครับปาดออกนิดเดียว นะครับ แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับนี่ครับแน่นแล้วนะครับ อันนี้ปิดไฟนะครับ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ปิดไฟ รุ่นนี้ปิดไฟได้นะครับนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตัวละไม่กี่ตังค์นะครับถ้าเป็นของตามท้องตลาดเนี่ยตัวละประมาณ ไม่ถึงร้อยนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ แต่ถ้าของแท้เนี่ยมันจะร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็ใช้ดีนะครับตัวนี้มีตัวปิดไฟด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ซื้อมาแล้วมันก็ต้องปรับแต่งนิดนึงนะครับถ้าใส่เลยมันก็จะฝืดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ